กอเอ๋ย กอไก่ อักษรไทย 44 ตั๋ว กอเอ๋ย กอไก่ ขอไข่ติดกั๋น คอขวดปางปัน คอควายกิ๋นหญ้า คอคนเหลียวหลัง ฆอระฆังแตกอ้า งองูเลื้อยมาตั๋วปิ๊ด จอจานใจ๋ดี ฉอฉิ่งน้อยนิด จอจ๊างใหญ่ได้เตียวมา ซอโซ่ล่ามจ๊าง ซอกระเซอใบหน้า ยอหญิงโสภา ดอชฎาสวมเข้า ตอปะตักเฮหัน ทอฐานพระเจ้า นอนางมณโฑน่าฮัก ฒอผู้เฒ่าหลังงอ ณอเณรนั่งพัก ตอเด็กตั๋วน้อยตวยไป ตอเต่าเตียวจ๊า ถอถุงผ้าไหม ทอทหารคนไทย ธอธงเอกอ้าง นอหนูแอบกิ๋น บอใบบินจากฮัง ปอปาต๋ามนเน่อไทย ผอผึ้งทำรัง ฟอฝาแป้นไม้ พอพานน้อมไหว้วันตา ฟอฟันขาวล้ำ ภอสำเภาหรูหรา มอม้าวิ่งมา ยอยักษ์หยีเขี้ยว รอเรือพายไป ลอลิงปากเบี้ยว วอแหวนทองแดงข้าน้อย ศอศาลามองเงา ษอฤๅษีหนวดย้อย สอเสือสวกกล้าคะนอง หอหีบใส่ผ้า ลอจุฬาลอยผยอง ออ่างเนืองนอง ฮอนกฮูกต๋ากว้าง นอนกฮูกต๋ากว้าง